สาวรัฐมาอีกแล้วค่ะ วันนี้จะทำข้าวเหนียวปิ้งค่ะ ข้าวเหนียวปิ้ง ข้าวเหนียวปิ้งไส้เผือก เดี๋ยวจะทำให้ดู อันนี้ห่อไว้แล้ว อันนี้ใส่นั้นไว้แล้ว เดี๋ยวจะทำ เอาไส้เผือกค่ะ ใส่ แล้วก็เอาไม้จิ้มให้ลงนิดนึง มันจะได้เข้าถึงก้นมันเนาะ ก้นแล้วก็เอาเผือกใส่ มือล้างแล้วนะคะ เผือกใส่แล้วก็เอาข้าวเหนียวลงทับอีกนิดนึง แล้วก็ห่อ ทับซ้าย ทับขวา แล้วก็เอาไอ้นี่ เสร็จแล้วค่ะ อุ้ย สวยไหม ทำเยอะมากเลยวันนี้ โอเค เป็นไง สวยไหม โอเค เอาสิ เดี๋ยวขอทำอันนี้อันหนึ่งก่อน เดี๋ยวมือกล้องจะเพิ่งเบื่อนะ สวยไหมโจสลีน คนทำอยู่ทางนี้ ว่าแล้ว สาวคนดำคือน้อง ไผเด้จะมอง ข้าวเหนียวปิ้งจ้า เบิ่งเด้อ นี่ข้าวเหนียวปิ้ง ข้าวเหนียวปิ้ง ข้าวเหนียวปิ้ง เบิ่ง เอาก็สิไปปิ้งกัน มาเบิ่งให้เบิ่งคักๆ เบิ่งคักๆ เด้อจ้า อุ้ย เบิ่งคักๆ ปาดมันคือเปื้อนแท้ เบิ่งคักๆ ข้าวเหนียวปิ้ง อู้ โบเลยนะ ข้าวเหนียวปิ้งข่อย แล้วก็จะไปเข้าตู้อบประมาณจักชั่วโมงหนึ่ง เดี๋ยวมาเข้าตู้อบ เอา เบิ่งเด้อจ้า ข้าวเหนียวปิ้ง เอา นี่อีกอันหนึ่งเนาะ ข้าวเหนียวปิ้ง เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า โอเคเด้อค่ะ เบิ่งเรียบร้อยแล้ว มาเบิ่งคน เรียบร้อยแล้วจ้า ข้าวเหนียวปิ้ง โอเคเด้อจ้า บ๊ายบาย